สวัสดีนะครับผมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่2 3สิไม่ใช่2 3ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในคาบสุดท้ายแล้วนะครับผมในวิชาคณิตศาสตร์นะครับผม ครูรู้ว่าทุกคนก็เริ่มจะเบื่อครูแล้วล่ะนะ นะครับผมอันนี้ก็เป็นคาบที่3นะไม่ใช่คาบที่2นะครับผมครูแบงค์เขียนผิดแก้มาตรงนี้แหละครับไม่แก้พอยต์ละ3ดูครูแบงค์ช่วยเนาะ นะครับผมวันนี้เราก็จะอยู่ในเรื่องของการแยกตัวประกอบนะครับผมวัตถุนามโดยการแยกพจน์หน้าแล้วก็พจน์ท้ายนะครับผมแยกพจน์หน้าแล้วก็พจน์ท้าย เนาะก็จะเป็นอันนี้เลยมันก็จะมีวิธีการคิดง่ายๆนะครับผมมีวิธีการคิดง่าย ๆเลย ก็จะพูดยังไงดีจะคิดชุยมันก็ชุยเกินนะ ก็คือวิธีการแบบนี้นะครับผมวิธีการแยกพจน์ หน้าแล้วก็พจน์ท้ายนะครับผมมันคือวิธีการเดาแบบในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวแบงค์จะมาสอน ขั้นตอนง่ายๆก่อนเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้ก็คือโจทย์ของเราก็คือ y บวกด้วยy กำลังสองนะครับผมบวกด้วย 10y บวกด้วย25นะครับผม ขั้นตอนแรกไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นวิธีทำนะครับผม ไม่ต้องคิดอะไรให้มันเยอะเราเขียนโจทย์ขึ้นมาก่อนนะครับผม บวกด้วย 10y นะครับผมบวกด้วย25นะครับผมเท่ากับเมื่อเวลาเราเป็นแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมเราเขียนแบบนี้ ปุ๊บเราก็เขียนขึ้นมาเลย2วงเล็บไม่มีเหตุผลอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเราก็เขียนมาเลย2วงเล็บ สั้นๆอย่างนี้เลยนะครับผมเขียนมา2วงเล็บเสร็จแล้วเราก็มาดูว่า y กำลังสองใช่ไหมครับแน่นอน y กำลังสองหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นกำลังสองเนี่ยที่มันอยู่หน้าสุดเนาะพิจารณาทีละตัวนะครับผมy กำลังสองใช่ไหมแน่นอนมันจะต้องมี y อยู่กี่ตัว ถึงจะได้ y กำลังสอง ก็คือมี y อยู่ด้วยกันทั้งหมดอยู่2ตัวนั่นเองนะครับผม หลักการต่อมานะครับผมหลักการต่อมา หลักการของเราเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็คือเป็นพจน์หน้ากับพจน์ท้ายใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีพจน์หน้าพจน์กลางแล้วก็พจน์ท้ายเนี่ยมันจะมีพจน์กลางนะครับ กับพจน์ท้ายอยู่ด้วยซึ่งเราไม่ต้องการพจน์กลางเราต้องการแค่ พจน์ท้ายแบบเดียวเพราะฉะนั้นมันมีวิธีการคิดแบบนี้อยู่ครับผม อะไรก็ตามแต่นะครับผม คูณกันแล้วเนี่ยนะครับผมได้ตัวท้ายแล้วตัวเดิมของมันเนี่ยก็บวกลบกันแล้วนะครับผม ได้ตัวกลาง นะครับผม มีอะไรคูณ กันนะครับผมจะได้25บ้างก็มี5คูณ5ใช่ไหมครับ มีอะไรอีกที่คูณกับ5แล้วที่คูณกันแล้วจะได้25 1คูณกับ25นะครับผม มีอะไรอีก25คูณ1นะครับผมมีอะไรอีกก็จะมีลบ5คูณกับลบ5นะครับลบลบเป็นบวกเนาะแล้วก็มีลบ1คูณกับลบ25นะครับแล้วก็มีลบ25คูณกับลบ1นั่นเองเนี่ย เราก็เอาไอ้พวกนี้นะครับผมไปลองแทนใส่ใน วงเล็บดูนะครับผมเอาไอ้พวกนี้ไปลองไปแทนใส่ในวงเล็บดูว่า มันได้ไหมนะครับผมเราจะมีวิธีการตรวจสอบอีกทีนึงนะอ่ะสมมติว่านี้ครูแบงค์ ลองเอาไปใส่ดูเนาะครูแบงค์ลองเอาไปใส่ดูนะครับผมก็ จะได้เป็นเอาตัวอะไรดีเอ่ยอ่ะครูแบงค์เอาอันนี้แล้วกันเอาตัวชุดนี้ไปใส่นะครับผมก็คือ เป็นบวก1กับบวก25อ่ะนะครับผมอ่ะอันนี้คือการที่เราสุ่มขึ้นมานะครับผมสุ่มที่เกิดจากการคูณเนาะอ่ะเวลาเราจะรู้ยังไงว่าตัวที่เราสุ่มออกมาแล้วเราลองเอามาแทนเนี่ยมันถูกหรือไม่ถูกนะครับผมให้เราทำการทำอย่างนี้ครับเด็กๆทำการคูณกระจายเข้าไปในทุกตัวเลย เนี่ยคูณกระจายเข้าไปในทุกๆตัวนะครับผม นี่แบบนี้คูณเข้าไปในทุกๆตัว นะครับผมถ้าเราคูณกันมาแล้วเนี่ยนะครับผมมันเหมือนกับหน้าตาของโจทย์นี้นะครับผมถ้ามันเหมือนกันกับหน้าตาของโจทย์นี้แสดงว่าเรานะครับผมเราคิดถูกเนาะถ้าคูณกันแล้วเนี่ยมันได้ผลตรงกับโจทย์เนี่ยแสดงว่าสิ่งที่เราแทนค่ามาเนี่ยคือถูกต้องแล้วนะครับผมอ่ะ เราลองคูณเข้าไปกันก่อนเนาะนะครับผม y คูณกับ y ได้อะไรได้ y กำลัง2เห็นไหมเริ่มตัวแรกเหมือนแล้วตัวแรกเหมือนแล้วนะครับผมต่อไป y คูณกับ25ได้เป็นอะไรได้ 25y แบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าอะไรแสดงว่าผิด นะครับผมแสดงว่าอันเนี้ยผิดใช้ไม่ได้แล้วเพราะอันเก่าของเราเป็นอะไรเป็น 10y นะครับผมแต่อย่าลืม อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับผมอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจบางทีเราอาจจะ คูณต้องคูณให้เสร็จก่อนนะเพราะว่าบางทีเราเพราะว่าอย่าลืมว่าตัวท้ายเนี่ยมันต้องเกิดจากการอะไรเกิดจากการบวกลบนะครับผมลองคูณไปเผื่อมีความหวังนะครับผมบวก1คูณกับ y ได้อะไรได้เป็นบวก y นะครับก็คือ 1y แหละ นะครับ1คูณกับ25ได้อะไร ก็ได้ บวก25แน่นอนพจน์หน้ากับพจน์หลังเหมือนกันเรามาดูที่พจน์กลางนะครับพจน์กลางบวกลบกันแล้วบวก 25y บวกกับ 1y ได้อะไร ก็ได้เป็น อะไรเอ่ย ได้เป็นบวก 26y นะครับผม เนาะอันนี้ ขั้นลงมาเป็นแบบนี้นะครับผมเห็นไหมว่าตัวที่เราบวกลบกันทำจนเป็นผลสำเร็จแล้วเนี่ยเหมือนโจทย์ไหม ถ้ามันไม่เหมือนแบบนี้ใช่ไหมครับถ้ามันไม่เหมือนแบบนี้แสดงว่าสิ่งที่เราสุ่มมาเมื่อกี้ ใช้ไม่ได้นะครับผมไม่มีตัวไหนเลยไม่มีอะไรเลยที่ใช้ได้นะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้น ตัวนี้ใช้ได้ไหมไม่ได้นะครับผมเราก็ทำการฆ่าทิ้ง ใช้ไม่ได้อ่ะต่อมาเราใช้อะไรลองใช้อะไรดี อ่ะลองใช้นี้แล้วกัน ลองใช้ตัวบนนะครับผมเห็นไหมว่าเมื่อ เป็นวิธีนี้มันเป็นวิธีการแบบสุ่มไปเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่ได้สุ่มมั่วๆนะมันสุ่มโดยที่เรามีข้อมูลจำกัดก็คือ จำกัดที่ว่ายังไงมีอะไร2ตัวคูณกันแล้วต้องได้25เห็นไหมมันจะจำกัดตรงนี้นะครับผมไม่ได้สุ่มมั่วซั่วนะอ่ะ เมื่อกี้ครูแบงค์เอา1กับ25ไปใส่ใช่ไหมครับเพราะนั้นเปลี่ยนใหม่อันนี้ครูแบงค์ก็จะเอาเป็น5กับ5ไปใส่5คูณ5นะครับ5คูณ5ไปใส่อ่ะเอาเลข5 2ตัวไปใส่อ่ะเสร็จแล้วเราก็ทำการใช้วิธีการแบบเดิมเลยนะครับผมอ่ะ y คูณ y y คูณ y ได้อะไรลูก y คูณ y ก็ได้ y กำลัง2บวกกับ y คูณกับ5ได้เป็น 5y นะครับ5ตัวนี้คูณกับ y เป็นอะไรอีกบวกอีก 5y นะครับ5คูณกับ5ตัวสุดท้าย5คูณ5เป็น25นะครับผมแล้วเราก็บวกลบกัน เนาะจัดให้อยู่ในรูปสำเร็จ บวก5กับบวก5เป็นอะไรเป็นบวก 10y นะครับผมบวก 10y เนาะบวก 10y เสร็จปุ๊บ บวกอีก25ตัวนี้ดึงลงมานะครับผมไม่มีอะไรนะก็คือครูแบงค์จัดให้มันอยู่ในรูปสำเร็จแค่นั้นเองจะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยเห็นไหมมันตรงกับอะไรมันตรงกับโจทย์นะครับแสดงว่า5กับ5ตัวนี้ใช้ได้นะครับผมถ้าเกิดมีตัวหนึ่งใช้ได้แล้วไอ้ที่เหลือเนี่ย นะครับไม่ต้องไปคิด นะครับผมไม่ต้องไปคิดเอาแค่นี้เลยนะครับถ้ามันอันนี้คือวิธีเช็คนะว่าสิ่งที่เราหามาเมื่อตะเกียใช้ได้หรือไม่ได้นะครับผมอ่ะ เนี่ยเสร็จแล้ว แค่นี้เอง นะครับผมเสร็จแล้วแค่นี้เองเลยไม่มีอะไรที่มันดูแตกต่างแล้วก็พิสดารไป มากกว่านี้เลยนะครับผมหลักการจำง่ายๆนะครับผมหลักการจำง่ายๆเลยก็คือ อะไรก็ตามนะครับผมเมื่อเรา step แรกเลยนะเอาใหม่ตั้งแต่ step แรกเลย step แรกนะครับผม step แรกก็คือทำเป็น2วงเล็บก่อนนะครับผม เนาะเมื่อทำเป็น2วงเล็บเสร็จแล้วปั๊บ เราก็มาใช้ ดูว่าตัวหน้าของเราที่มันเป็นกำลังสองเนี่ยนะครับผมมัน กระจายเขาไว้ใส่ในแต่ละวงเล็บนะครับผมให้ได้เท่ากันนะครับผมให้ได้เหมือนกัน เนาะแล้วก็ ขั้นต่อมาเนี่ยคือสำคัญมากนะครับผมก็คืออะไรก็ตามที่คูณกันแล้วเนี่ยเราได้ตัวหลังบวกลบกันแล้วได้ตัวหน้าเพราะนั้นเราก็มาดูกันว่ามีอะไรคูณกันได้ตัวหลังบ้างก็ไล่ list ออกมาเป็นทีละข้อทีละข้อแล้วก็เอาตัวที่เรา list ออกมาเนี่ยไปสุ่มไปใส่วงเล็บไปใส่วงเล็บแล้วก็ เช็คคำตอบเช็คว่าตัวนี้ใช้ได้หรือไม่ได้ด้วยวิธีการคูณเข้าคูณเข้าคูณเข้าไปแบบนี้เรื่อยๆ นะครับผมแบบนี้ไปเรื่อยๆถ้ามันใช้ได้ตัวที่เหลือก็ไม่ต้องคิด แล้วครู แล้วเสร็จแล้วเราจะตอบแบบไหนนะครับผมเราจะตอบแบบไหนก็คือตัวนี้เลยเวลาเราตอบจริงๆนะครับเราก็ใช้แค่นี้เลยเนี่ยที่ครูแบงค์ไฮไลท์ไว้ให้เนี่ย นะครับ แค่นี้เองเสร็จแล้วเนี่ยคือคำตอบของเรา นะครับ จบ เรามาดูอีกสักหนึ่งตัว นะครับเมื่อกี้เราอยู่ในเคสของที่เราไม่มีตัวสัมประสิทธิ์ เนี่ยเราไม่มีตัวสัมประสิทธิ์หน้า y เลยเห็นไหม y ก็จะเป็น y โล่งๆเพราะฉะนั้นมันสามารถกระจายเข้าไปในวงเล็บได้นะครับผมอ่ะแต่อีกแบบนึงเนี่ยจะค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงนะครับผมแล้วโจทย์ชอบออกแบบนี้กันเยอะก็คือเวลาที่มันมีสัมประสิทธิ์อยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับผมอ่ะขั้นแรกก่อนเลยเขียนวิธีทำขึ้นมาก่อน นะครับผมอ่ะ 3n กำลัง2นะครับบวกด้วย 14n ลบ5นะครับผมอ่ะปุ๊บ มาแบบนี้ อ่ะ step แรกของเรา ทำเป็น2วงเล็บ ครับผมทำเป็น2วงเล็บก่อน แล้ว 3n เนี่ย มันเกิดจากอะไรคูณกับอะไรนะครับผม 3n กำลัง2เนาะก็เกิดจากอะไรเอ่ยเกิดจาก3 3ทำอะไรเอ่ย3คูณอยู่กับ n ไงนะครับผม3คูณอยู่กับ 1m ก็คือสัมประสิทธิ์ก็คูณอยู่กับสัมประสิทธิ์ตัวแปรก็คูณอยู่กับตัวแปร3คูณ1เป็น 3n คูณ n เป็น n กำลัง2นะครับผมถ้าเรา รู้แบบนี้แล้วปุ๊บเราก็กระจายเข้าไปในแต่ละตัวเลยอันนึงก็จะเป็น 3n อีกอันนึงก็จะเป็น n แบบนี้นะครับผมอ่ะเสร็จแล้วเราก็มาดู ตัวพจน์หลังนะครับผมพจน์หลังมีอะไรที่คูณกันแล้วจะได้5บ้าง นะครับผม มีอะไรที่คูณกันแล้วจะได้5บ้างก็จะมี1คูณกับ5นะครับ5คูณกับ1อ่ะแต่อย่าลืมว่าข้างหน้าของเขาเป็นอะไร เป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นตัวหนึ่งเรารู้เลยถ้าเกิดตัวนี้เป็นลบปุ๊บตัวใดตัวหนึ่งจะต้องเป็นบวกตัวใดตัวหนึ่งจะต้องเป็นลบนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะกลายเป็นลบ1คูณกับ5นะครับผม ลบ5คูณกับ1มีอะไรอีก มีอะไรอีก ก็มี ลบ อะไรเอ่ย ลบ น่าจะหมดแล้วมั้งน่าจะมีแค่นี้แหละเท่าที่ครูคิดออกนะอ่ะมี1ก็ได้อ่ะมี1คูณกับลบ5อ่ะสลับที่กันเอาลบมาไว้ตัวข้างหลังบ้าง แล้วก็มี5นะครับผมคูณกับลบ1อ่ะลองสลับที่กันอ่ะก็ไม่น่าจะเกินไปกว่านี้ละก็จะมีแค่นี้ละตัวที่เราจะต้องสุ่มก็จะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน4ตัว นะครับผม อ่ะเสร็จแล้วทีนี้เราก็ลองดึงเข้ามาสักตัวหนึ่งดึงเอาไปใส่เล่นๆดูนะครับผมอ่ะอย่างอันนี้ครูแบงค์ลองดึงเป็นตัวแรกเลยละกันนะครับลบ1กับบวก5เนาะ อ่ะครูแบงค์ก็เอาลบ1เข้าไปใส่แล้วก็เอาบวก5เข้าไปใส่ นะครับผมอ่ะเสร็จแล้วปั๊บเราก็คูณกระจายเข้าไป ทีละตัวเหมือนเดิมเลยนะครับผมคูณกระจายเข้ามาทีละตัว นะครับอ่ะ ตัวแรก3คูณ3 3n คูณกับ n ได้อะไร3คูณกับ n ก็ได้ 3n กำลัง2นะครับ 3n คูณกับ5ได้อะไร3คูณ5ได้15นะครับผมก็กลายเป็นบวก 15n นะครับอ่ะต่อมาลบ1คูณกับ n ก็ได้ลบ 1n นะครับอ่ะลบ1คูณกับ5ก็ได้เป็นอะไรได้เป็นลบ5นั่นเองอ่ะ ที่เหลือก็เขียนเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะปุ๊บบวกอ่ะบวก15เนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นบวกลบกันแล้วนะครับผมอ่ะบวก 15n ลบ 1n นะครับผมอ่ะมีเงินอยู่15บาทเพื่อนยืมไป1บาทก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ยก็จะเหลือเงินอยู่14บาทก็คือ 14n นั่นเองลบด้วย 5n เหมือนโจทย์ไหม ยังไงเหมือนโจทย์ไหม ถ้าเหมือนแสดงว่าคำตอบนี้ใช้ได้จบครับเห็นไหมว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเราสุ่มรอบเดียวแล้วก็จบหรือบางทีเราอาจจะต้องสุ่มจนถึงบางที นะครับผม บางทีเนี่ยอาจจะต้องสุ่มถึงตัวสุดท้ายเลยก็เป็นได้นะครับเมื่อเราสุ่มได้แบบนี้เสร็จปุ๊บไอ้ที่เหลือไม่ใช้ที่เหลือทิ้งไปนะครับผม หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันนะครับผมแต่วันนี้ก็เหมือนเดิมมันก็ต้องมีการบ้านกันบ้างแหละนะครับผมการบ้านของเรานะก็จะให้นักเรียนนะครับผมทำแบบฝึกหัดที่1เอาแค่ข้อ1ถึงข้อ7ก็พอจริงๆมันมี12ข้อเอาแค่7ข้อก็พอนะครับผมหน้า129นะครับผมสำหรับวันนี้ครูแบงค์ก็ไม่ได้มีการช่วยการบ้านใดๆทั้งสิ้นเพราะว่านี้มันเป็นเรื่องตั้งแต่สมัยเราอยู่ม.2 แล้วมั้งถ้าครูแบงค์จำไม่ผิดนะครับผมสำหรับ อาทิตย์นี้ก็ลาไปก่อนนะครับใครมีปัญหาใดๆสงสัยหรือทำอะไรไม่ได้นะครับผมให้ติดต่อครูแบงค์นะครับผมครูแบงค์จะทิ้งเบอร์แล้วก็ ID Line ไว้หลังคลิปอินโทนคลิปเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย